บอนสีนะคะ ก็จะเป็นพันธุ์ทั่วๆไปที่ยังไม่แพงมากนะคะ ก็จะเป็นอย่างเช่นตัวนี้เป็นบอนจอมทัพค่ะ สวยน่ารักมากนะคะ ถ้าใครชอบสีแดงก็จะเหมาะเลยค่ะ ค่ะ ก็ต่อไปนะคะ ก็อันนี้เป็นเราแยกไว้นะคะ เห็นเขาบอกว่าตัวนี้มันจะเป็นตับขุนแผนนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะคะ ค่ะ เรามาดูกันค่ะ วันนี้นะคะตาละแม่กุสุมานะคะ อีเหนาค่ะ อันนี้เป็นช้างใบบัวนะคะ ช้างใบบัว ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นลิงของเรานะคะ บอนสีหนุมาน ตัวนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นบอนสีอะไรนะคะ ก็จะเป็นบางทีเขาก็บอกว่ามันเป็นลูกไม้ใหม่ๆนะคะ อย่างตัวนี้เราก็ชอบนะคะ ก็จะออกน่ารักน่ารักหน่อยค่ะ ให้ชมกันไปนะคะ ก็จะมีใบแหว่งบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ก็ปล่อยไว้นะคะ บางคนก็อาจจะตัดทิ้งเลยนะคะ อันนี้นางไหมค่ะ อันนี้เป็นบอนพื้นบ้านนะคะ ที่นิยมกันอยู่นะคะ เป็นฮกหลงเนาะ ฮกหลงก็ยังเป็นที่นิยมกันอยู่นะคะ เพราะฮกหลงปลูกง่ายนะคะ แต่ตัวนี้เราไม่แน่ใจอะค่ะ บางคนก็บอกเราว่าเป็นปีกกินรี แต่ว่ามันจะใช่ไหมก็เลยไม่แน่ใจนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ บอนก็ยังไม่มีเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็ทำการผ่าหัวไว้เยอะแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ กวนอิมนะคะ กวนอิมก็จะเป็นอีกบอนหนึ่งนะคะ ที่น่ารักดีค่ะ ถ้าคนชอบนะคะ อ้าว ต้นนี้อีเหนานะคะ อีเหนาตัวนี้ยังไม่ค่อยด่างเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีกันบอนก็จะมีไม่มากนะคะ ที่เป็นบอนนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ โอ้ อันนี้ตัวนี้เป็นบอนพื้นบ้านเลยค่ะ ตอนนี้กอใหญ่นิดนึงค่ะ อันนี้ปลูกมานานแล้วนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ ก็ไม่รู้ชื่ออีกเหมือนกันนะคะ ก็จะให้พาชมกันนิดนึงค่ะว่า อันนี้ถ้าคนที่เป็นมือใหม่อยากปลูกต้นไม้นะคะ ก็ ถ้าชอบมีใจในเรื่องของสีของต้นไม้ก็น่าจะเล่นบอนสี ค่ะนี่เจ้าหนุมานนะคะ หนุมานถ้าเขาสีสดจริงๆเขาจะสวยมากนะคะ แต่ตอนนี้เขายังไม่กัดสีเท่าไหร่นะคะ นางไหมค่ะที่เราแยกไว้ เนี่ยค่ะหนุมาน อันนี้เราก็ยังไม่รู้ชื่อนะคะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ก็น่ารักดีค่ะ แต่ว่ารอก่อน คนละตัวกันนะคะ กับต้นต่อไป ต้นต่อไปนี่สาวน้อยปะแป้ง